ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นการเล่าเรื่องราวของยุค แปดสิบ นะครับ ตอนนี้เป็นอยู่ยุค สองพัน คริสตศักราชนะครับ สองพันยี่สิบ อันนี้จะเป็นเรื่องเล่าสมัยเมื่อประมาณ สามสิบเจ็ด ปีที่แล้วนะครับ ตอนนั้นผมก็อายุประมาณ เจ็ดขวบนะครับ จะเป็นอันนี้จะเล่าเรื่อง เกี่ยวกับนักเรียนนะครับ ยุคสมัยนั้นเป็นยังไง ยุคสมัยนั้นนะครับ นักเรียน ก็ส่วนมากก็จะมีแค่ชั้นประถมนะครับ มัธยมก็จะมีน้อยมาก มากก็มีแค่ประถม แล้วมาตอนหลังๆเพิ่งมาเพิ่ม เป็นมีมสามกันหลายโรงเรียน ยุคนั้นนะครับ การ ชุดนักเรียน ส่วนมากก็แค่มีแค่ชุดกัน แล้วก็ให้ต่อๆกันมานะครับ ส่วนมากก็มีแค่ชุดเดียว ชุดเดียวขาดแล้วขาดอีกก็ปะเอา รองเท้าก็ จะมีแค่รองเท้าแตะนะครับ กระเป๋านักเรียนยุคนั้นยังไม่มีนะครับ ก็เป็น ผ้าถักกันเอง ผ้ามั่ง เป็น ได้เป็น เป็นไหมมั่งถักกันนะครับ ถักก็ใช้กันเอง ยุคนั้นยัง ใช้เงินสตางค์อยู่นะครับ ยังมี ยี่สิบห้า สตางค์ ห้าสิบ สตางค์นะครับ แล้วก็มีเหรียญบาทใหญ่ ก็ยุคนั้นก็ตอนไปโรงเรียน ใครได้ตังค์ไปโรงเรียน สองบาทก็ถือว่าเยอะละ ยุคนั้นส่วนมากจะห่อข้าวไปกินกันนะครับ ที่โรงเรียนบางโรงเรียนก็ยังไม่มีขายนะครับ ขายอาหาร มาพอ ผ่านไปอีกสักประมาณ สาม ปีถึงที่โรงเรียนก็ถึงจะมีพวกอาหารมีขนมขายนะครับ แต่ช่วงก่อนหน้านั้น ก่อนที่ผมเจ็ดขวบก็ โรงเรียนก็ ยังไม่มีขายก็ต้องนำอาหารไปกินกันเอง ปิ่นโตมั่ง ห่อข้าวมั่ง ข้าวห่อใบตองมั่ง อันนี้จะเล่าเรื่องการเดินกลับนะครับ เดินกลับของนักเรียน เรียนนะครับ ยุคนั้นจะต้อง มีธงแดงครับ มีคนนำ นี่ อันนี้นะครับ เป็นถือธงแดงครับ เป็นคนนำสายนะครับ สมมุตินักเรียนมีร้อยคน เดินกลับกัน อาจจะประมาณหกสายเจ็ดสายเงี้ยก็จะมีคนนำธงแดงไป ส่วนมากคนถือธงแดงก็ไม่มีกฎเกณฑ์อะไรมากนะครับ บางทีก็ให้คนที่บ้านท้ายสุดเป็นคนถือยาวไปเลย หรือบางทีก็ให้คนที่ถึง บ้าน แรกนะครับเป็นคนถือ พอ ส่งคนที่ถึงบ้านแรกเสร็จก็เปลี่ยนคนถือธง ก็ต่อต่อต่อไปเรื่อยจนถึงบ้านสุดท้าย คนที่เป็นบ้านสุดท้ายก็ต้องถือธงแดง เก็บธงแดงไว้ที่บ้าน พอตอนเช้าก็ เดินไปรับ เหมือนกันนะครับ เป็นสายสายสาย แต่บางคนก็เดินไปก่อน ก็บางทีก็มันเป็นทางผ่าน อย่างบางบางสายก็มี สายอื่นเดินผ่านเหมือนกันเงี้ย พอถึงเวลาก็ไม่ไม่จำเป็นต้องมาตอน ไปก็ไม่จำเป็นว่าต้องเดินสายของตัวเองนะครับ คือเจอเพื่อนเจออะไรเราก็ไปได้เลยไม่ต้องรอ แต่ตอนกลับก็ต้องคอยเช็คคอยดูแลกันนะครับ ถึงครบไหมอะไรไหมมีใครขาดมีใครหายครับก็ยุคนั้นจะต้องคอยดูแลกันครับ เด็กนักเรียน ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ จะเล่าเพียงแค่นี้นะครับ ก็เล่าเรื่องภายในโรงเรียน เรื่องธงแดงเป็นหลักนะครับ ไอ้ยุคนั้นน่ะยังไม่มี รถเหมือนสมัยนี้ทางเดินก็เป็นทางลูกรังหรือทางเกวียนธรรมดานะครับ ยุคสมัยนั้น